โรงเรียนวัดบางสาย บางสายประชาสรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตหนึ่ง ตั้งอยู่หมู่ที่สาม ตำบลโพรงอากาศ อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยสิบเจ็ด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบสี่ คน โดยมีนายวิทยาธรรมธร ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางสาย โรงเรียนวัดบางสายได้มีการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานตามเกณฑ์ระดับ สอง ดาว โดยมีผลการดำเนินงานดังต่อไปนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านโรงเรียน โรงเรียนวัดบางสายมีการจัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนให้มีความน่าดู น่าอยู่ น่าเรียน ร่มรื่นสวยงาม มีต้นไม้ ไม้ดอก ไม้ประดับ ห้องเรียนสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย ภายในห้องเรียนมีความพร้อม ทุกห้องมีเครื่องเสียงและอุปกรณ์ช่วยสอน มีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรมของนักเรียน ในแต่ละปีการศึกษา โรงเรียนได้มีการจัดทำแผนปฏิบัติการ และกำหนดกิจกรรมที่ส่งเสริมการพัฒนานักเรียนด้านคุณธรรม โดยมีการอบรมโครงการค่ายคุณธรรมให้กับนักเรียน กิจกรรมหิ้วปิ่นโตเข้าวัดทุกวันพระ และโครงการส่งเสริมหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านที่สอง ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารของโรงเรียนวัดบางสาย เป็นผู้มีความรู้ความเข้าใจในคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรม ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ความสำคัญต่อการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม มีการบริหารงานที่มุ่งมั่นและขับเคลื่อนโครงการ โดยการกำหนดนโยบาย แผนปฏิบัติการ เกี่ยวกับการปลูกฝังคุณธรรมให้กับผู้เรียน มีการนิเทศ กำกับติดตามผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งมีการประเมินผลการปฏิบัติงาน และนำไปปรับปรุงพัฒนางาน อีกทั้งยังปฏิบัติหน้าที่ตรงต่อเวลา พูดจาสุภาพ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน ครองงาน ด้านที่ สาม ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนวัดบางสายมีความรู้ ความเข้าใจในคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรม ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการคัดเลือกครูแกนนำ เพื่อเข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการ และนำมาถ่ายทอดให้เพื่อนครู มีการออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ที่มุ่งเน้น ช่วยปลูกฝังคุณธรรม โดยบูรณาการในทุกรายวิชา พร้อมทั้งมีการจัดการเรียนรู้ ปลูกฝังคุณธรรม มีการจัดหาสื่อการสอน และสร้างบรรยากาศในการเรียนรู้ให้นักเรียนทุกคน เป็นผู้มีความรู้ ความสามัคคี มีวินัย มีการส่งเสริมการเรียนรู้โดยผ่านโครงงานคุณธรรม วัดและประเมินผลการดำเนินงาน เพื่อนำไปพัฒนา มีการสร้างเครือข่ายเพื่อขยายผลการจัดการเรียนการสอนในชุมชน โดยประชาสัมพันธ์ในเพจ เฟซบุ๊ก มีการปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน พร้อมได้รับการยอมรับและยกย่องจากองค์กรต่างๆ ด้านที่ สี่ ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนวัดบางสาย มีความรู้ความเข้าใจในคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิด โรงเรียนคุณธรรม ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สามารถนำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สรุปความรู้โครงงานคุณธรรม สามารถนำความรู้จากการทำโครงงานคุณธรรม ไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน พัฒนาตนเอง และพัฒนาพฤติกรรมไปในทางบวก เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ภายใต้กรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม การจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ มีการขยายผล แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ด้านคุณธรรมอย่างสม่ำเสมอ เป็นแบบอย่างได้ รู้บทบาทหน้าที่ของตนเอง ส่งผลให้การประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน อยู่ในเกณฑ์เพิ่มขึ้นทุกปี โรงเรียนวัดบางสาย บางสายประชาสรรค์ จังหวัดฉะเชิงเทรา มีความมุ่งมั่นในการดำเนินโครงการโรงเรียนคุณธรรม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ให้กับนักเรียน ให้เป็นคนดีในสังคม มีความรับผิดชอบ มีระเบียบวินัย และอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข และยั่งยืนสืบไป